อย่าไปเครียดกับการเมืองครับ เพราะมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องสนใจและก็รับรู้ อย่ามองคนเห็นต่างเป็นศัตรู เพราะว่าความขัดแย้งมันจะนำไปสู่ความถูกต้องและก็ดีงามครับ อย่ากระนั้นเลย <laughs> จงพาตัวเองเข้าหาทางธรรมอยู่ใกล้ชิดกับผู้ถือศีล นุ่งขาวห่มขาว <laughs> ซึ่งจะทำให้เราพบกับทางสว่าง <laughs> แล้วชีวิตก็จะพบแต่ความสุขครับ <laughs> จึงขอถือโอกาสนี้บอกบุญกันนะครับ เชิญร่วมปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวกันนะครับ และก็เราต้องยอมรับความจริงกันนะครับ ว่าทุกวันนี้ไม่ใหญ่จริงอยู่ยาก และก็คว้ากันสักนิดเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆครับว่าจงยิ้มให้กับคนที่เกลียดเรา เพราะจะทำให้มันเกลียดเรามากขึ้นครับ